ဒီတော့တိုင်းတယ်ပေါ်လေမမီးဆုံးပိုင်လို့နေခမွေရနေကိုယနေ့ရ เดียวตัข้าชดีตัข้าชดีตัข้าชดอีอ๋องแเต็มกว่าอ๋อไม่ดูปะไรเงี้ยปต่าหนีทวมา